สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการต่ายตามติดครับ ออกไปตามติดทุกแนวที่แตกต่างครับ วันนี้ครับผมพาทุกคนครับมาตามติดบรรยากาศชิลๆสบายๆนะครับถ้าผมบอกคุณผู้ชมว่าผมอยู่ที่ไหนแล้วก็คุณผู้ชมต้องไม่เชื่อแน่เลย ตอนนี้ผมอยู่ที่จตุจักรนั่นเองครับ แต่ว่าเป็นโซนใหม่ครับที่เขาเรียกว่าจตุจักรกรีนครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาตามติดร้านร้านหนึ่งครับที่เครื่องดื่มเขาเนี่ยเด็ดมากๆ จะเด็ดขนาดไหนแล้วก็ไปตามติดพร้อม ๆ กับผมเลยครับ ตอนนี้ผมเห็นเจ้าของร้านแล้วครับ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเขาดีกว่าครับ แต่ว่าคุณผู้ชมต้องคุ้นหน้าคุ้นตาแน่เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ก็คือกายนั่นเอง แล้วก็ฮารุแล้วก็
ตั้มค่ะ
ตั้มเขาบอกว่าร้านนี้เครื่องดื่มเด็ดมากจริงๆฮะ เพราะว่าเครื่องดื่มนี่ครีเอทีฟสุด
เด็ดมาก ๆ เลยเพราะว่าเขาบอกว่าม็อกเทลร้านอื่นจะไม่ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้เราจะเล่นวิทยาศาสตร์เข้าไปในเครื่องดื่มด้วย เพราะฉะนั้นเครื่องดื่มจะรสชาติดีและหน้าตาดี
ๆ อะไรที่เด็ดๆสุดของเรา
ก็ตัวที่ขายดีนะครับจะเป็นม็อกเทลชื่อ Red Sky
อันนี้ no แอลกอฮอล์นะครับ
ที่ต่าง
no แอลกอฮอล์
No alcohol
เรียบร้อย อันนี้นะครับก็เรียกว่าแค่เบื้องต้น แต่เรายังมีค็อกเทลแบบ ม็อกเทลเด็ดๆ อีกเยอะเลยนะที่ว่าแปลกๆ
อ่าฮะ
มีไอเดียมาจากคุณตั้มนั่นเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปชิมอาหารกันบ้างดีกว่าว่าร้านนี้เขาบอกอาหารก็เด็ดใช่ไหม
อาหารก็เด็ด
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกันดูว่าร้านนี้อาหารเขาจะเด็ดขนาดไหนครับ เอาละครับตอนนี้ครับถึงเวลามาชิมกันแล้วนะนี่ก็คือเมนูเด็ดของที่นี่อย่างที่บอกไปนี่ก็เป็น
ใช่ครับ
แกงส้มชมกุ้ง
ครับ
ส้มตำพีนัท GARDEN ข้าวผัดสเปนแล้วก็
ครับ
น้ำตกกุ้ง
โอเคเดี๋ยวชิมเลยแล้วกัน
ค่ะ
ได้ครับ
ชิมไปด้วยคุยไปด้วยเลย
ได้ค่ะ
ได้ได้ได้
แล้วชื่อพีนัท GARDEN เนี่ยมาจากอะไร
peanut ที่แปลว่าถั่วใช่ไหมคะ เราก็เอาเปลือกถั่วตั้งแต่
เราแจกถั่วครับเราแจกถั่วก่อนเลยแล้วเปลือกถั่วเนี่ยที่เขาทิ้งกันเนี่ยครับเราก็เก็บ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 ไว้แล้วคราวเนี้ยเราก็จะแบบผสม มาเป็นต้นขึ้นมา
อย่างราคาอาหารของเราเองก็ไม่แพงด้วยใช่ไหม
แต่ถ้าพวกแบบอาหารจานเดียวปกติเนี่ย
ครับ
คือราคาจะตั้งแต่แบบ65แต่ไม่เกิน120
ก็คือทุกคนสามารถอิ่มอร่อยได้
คือสามารถ ถูกต้องแกงส้มร้านนี้คือมีดาวเพราะคนมาเนี่ยจะสั่ง สองจาน
อร่อย เข้มข้นไหมเจ้มจน
มันจะแบบ มันเจ้มจนใช่มันเจ้มจนแล้วมันเหมือนเครื่องมันจะแน่นๆหน่อยนะ
มันเจ้มจนนะ
อืม
ใช่ป่ะ
หนูก็เน้นแบบคุณภาพและราคาเป็นกันเอง
เรียกว่าเด็ดมากนะฮะ แล้วก็ครบถ้วนมาก คืออร่อยถูกตังค์ยังหนักกระเป๋าเหมือนเดิมนะ แล้วสำหรับวันนี้นะครับไก่กับฮารุก็มีของมาให้กับแฟนๆรายการของเราด้วยใช่ไหมเป็นส่วนลดใช่ไหมครับ
สำหรับแฟนๆรายการนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมอบส่วนลด
ครับผม
ค่ะ
30%ครับ
อุ้ย เฮ้ยงั้นเลยเหรอ
ครับ
ก็สำหรับแฟนๆรายการไต่ตามติดก็ลดไปเลย 30%
ถูกค่ะ
30%
ตั้งแต่วันนี้ถึง
ที่ 10 มิถุนาค่ะ
โอเคครับ ก็มากันได้เลยนะสำหรับแฟนๆรายการไต่ตามติดครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้ครับหมดเวลาของไต่ตามติดแล้วนะครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ครับทุกเย็นวันเสาร์อาทิตย์ก่อนเคารพธงชาติครับ ออกไปตามติดทุกแนวที่แตกต่างวันนี้ ผมกายฮารุต้องลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พีนัท GARDEN
จะติดตามได้อยากให้คุณเห็นให้ได้เข้าใจว่าโลกใบนี้มีอะไรโอ้
มีอะไรแปลกๆ